สถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติองค์การมหาชนนะคะได้จัดการประชุมโครงการจัดทำยุทธศาสตร์และแผนปฏิบัติการพัฒนาอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ที่ห้องจุลมณี เก้า โรงแรมทิปิแกรนด์จันทบุรี สถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติ องค์การมหาชน ได้ร่วมกับศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จัดโครงการจัดทำยุทธศาสตร์และแผนปฏิบัติการพัฒนาอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับไทย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีรองศาสตราจารย์พิเศษ ดอกเตอร์จักรกิจดวงพัตตา หัวหน้าคณะวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติ เป็นวิทยากรบรรยายซึ่งการบรรยายได้จัดให้มีการบรรยายในเรื่องของโอกาส อุปสรรค และความท้าทายของอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับไทย ในประเทศและต่างประเทศ จากนั้นผู้เข้าร่วมประชุมจะร่วมกันระดมความคิดเห็น เพื่อรับทราบสภาพการพัฒนาของหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และผู้ประกอบการที่ผ่านมาในธุรกิจอัญมณีและเครื่องประดับ เพชร พลอย เครื่องประดับเงิน เครื่องประดับทอง และเครื่องประดับเทียมทั้งนี้ยังเป็นการรับทราบนโยบาย โครงการ หน่วยงานองค์การชุมชนและสถาบันที่กำกับ ส่งเสริมการทำงาน เพื่อประโยชน์ในการบูรณาการการทำงานด้วย นอกจากนี้หลังจากการได้ระดมความคิดเห็นต่างๆแล้ว ผู้เข้าร่วมประชุมได้ร่วมกันนำเสนอผลงานที่ต้องการระบุในยุทธศาสตร์ เพื่อนำบรรจุลงในการจัดทำยุทธศาสตร์ และแผนปฏิบัติการพัฒนาอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับไทย และทำการสรุปผลออกมาเพื่อนำไปใช้เป็นฐานข้อมูลในการพัฒนาอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับไทย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ต่อไปค่ะ